สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูสาวียะ สะมะแอนะคะ คุณครูชั้นอนุบาลสามโรงเรียนบ้านนากอมะดากะอุทิศค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปสนุกกับวิทยาศาสตร์กันค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะมาทดลองในวันนี้ก็คือเรื่องน้ำเดินได้นั่นเองค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองน้ำเดินได้ หนึ่ง แก้วใส เจ็ด ใบ สอง น้ำเปล่า สาม สีผสมอาหาร สี่ กระดาษทิชชู่ ห้า ไม้หรือช้อน เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราไปเริ่มทดลองกันเลยค่ะ
เรามาดูอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะนะคะเมื่อเด็กๆเตรียมแล้วนะคะ ก็คือแก้วนะคะที่วางข้างหน้าคุณครูนะคะจำนวนเจ็ดใบนะคะ จากนั้นก็คือน้ำเปล่านะคะ แล้วก็สีผสมอาหารนะคะจำนวนสี่สีด้วยกันนะคะ จากนั้นก็เป็นกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็กรรไกร จากนั้นก็เป็น ไม้หรือว่าช้อนหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ไว้สำหรับคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยให้เด็กๆนะคะ เทน้ำนะคะ เทน้ำเปล่าก็คือเทน้ำแก้วเว้นแก้วนะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ คุณครูจะเทไว้ประมาณเท่านี้นะคะ อืมเทไว้ประมาณเท่านี้ จากนั้นแก้วเว้นแก้วนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมสีผสมอาหารกันนะคะ จากนั้นเมื่อเด็กๆได้สีผสมอาหารแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เทใส่แก้วนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ต่อไปเรามาเตรียมกระดาษทิชชู่กันนะคะ ให้เด็กๆพับนะคะ พับประมาณ ประมาณนี้นะคะ นะคะ เอาประมาณนี้นะคะ ให้มันจุ่มได้นะคะ แล้วก็ หนึ่งนะคะ จากนั้นก็ให้เด็กๆนะคะม้วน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 ทำแบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆม้วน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 นะคะ เอาละค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า บนกระดาษทิชชู่เนี่ยสีเนี่ยมันกำลังทำอะไรอยู่ มันกำลังเดินอยู่นะคะ เราจะต้องวางไว้สักพักเหมือนกันนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ว่าผลการทดลองจะออกมาเป็นยังไงสีมันจะเดินแบบไหนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทดลองในวันนี้เด็กๆคงสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมน้ำมันถึงเดินได้นั่นเองใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบไปพร้อมกันเลยค่ะ
ทำไมน้ำถึงเดินได้ เนื่องจากกระดาษทิชชู่มีคุณสมบัติที่สามารถผ่านรูเล็กๆ เพราะทำมาจากเยื่อต้นไม้ จึงใช้หลักการเดียวกันกับพืช ลำเลียงน้ำจากพื้นดินสู่ส่วนต่างๆได้นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการทดลองในวันนี้เด็กๆคนไหนที่ได้ทำการทดลองแล้วอย่าลืมถ่ายรูปหรือวิดีโอส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะวันนี้คุณครูก็ต้องไปแล้วนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย